ร้านข้าวมันไก่ลมหวน กาแฟเจ๊กเปี๊ยก อ่ามาเร็วมาก โจ๊กของมาม่า อ่ะรสชาติซัวคงทำได้ไหมครับ อ่านี่เฮียปิงดูนะ นี่หลานกินผงชูรส
เฮ้ยไปแย่
อืม
เจ็ดเดือนค่ะ
อ่า ก็หน้าตาดูพอใช้ได้อยู่
ขอไม่
มาต่อกันที่ขนมครกหมูปิ้ง อร่อยสุดก็คืออะไร
อร่อยสุดคือหมูปิ้ง
โอเค เช้านี้เราจะไปกินอะไรกันครับพี่เจมี่
อันนี้เช้าแล้วเหรอ อันนี้เช้าเหรอ
โอ้ยสาย
นี่
สายนี้
กำลังจะมืดแล้วกำลัง dinner dinner เจ็ดโมงครึ่ง
ดินเนอร์เจ็ดโมง
เราจะไปกินข้าวมันไก่ลมหวนกันครับ
เป็นข้าวมันไก่เก่าแก่ของหัวหิน
ใช่ ชื่อดังพูดขึ้นมาใครๆก็รู้จัก อ้าวลมหวนเหรอ
ยกเว้นบ้านเราไม่ใครรู้จักเลย search มาเมื่อกี้
โฆษณา
อ่า เดี๋ยวเราจะไปรีวิวข้าวมันไก่กัน
ผักกันไก่
อ๋อ วันนี้ต้องห่อกลับบ้านเท่านั้นโธ่
จ้าไม่เป็นไรขอบคุณนะคะ
ข้าวมันไก่ลมหวนนั่งกินไม่ได้เราก็เลยอยู่ที่ร้านกาแฟอะไรพี่เจมี่ครับ อ่านชื่อดิ กาแฟเจ๊กเปี๊ยก
ไหน
นี่ไง คือตั้งใจอยากกินข้าวมันไก่แล้วใช่ไหมเย็นตาโฟไหม
ไม่
นี่ก็ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่แม่ทองภูเฮ้ยเกาเหลาเลือดหมูก็น่ากินเนาะ
ไม่ ตลาดนั้น
ข้าวหมูแดงเหรอ น่ากินเหรอ เดี๋ยวสั่งข้าวหมูแดงด้วยดีกว่า
แล้วมันก็ไม่กินเนี่ยมันซื้อมาทิ้งอย่างเงี้ย
โจ๊กหมู ข้าวต้มปลากระพงเหรอ แล้วก็กาแฟ เขาเรียกกาแฟโบราณเนี่ย ทำแบบนี้
ไม่บอยน่ะเหรอ
อ่ามาเร็วมาก โจ๊กของมาม่า
โอ้โจ๊กเร็วเลย
อ่ะ รสชาติซัวคงทำได้ไหมครับ รสชาติซัวคงทำได้ไหมครับ ฮะ เป็นไงครับ ผงชูรสทั้งนั้นเลยครับ ครับชอบเลยเนี่ยผงชูรสอย่างเงี้ย อ่า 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 อ่าพ่อว่าพ่อมันว่าไหม กินอย่างนี้ได้ไหมพ่อ พ่อให้กินได้ใช่ไหม แต่ว่าเฮียปิงไม่ให้ใช่ไหม อ่า นี่เฮียปิงดูนะ นี่หลานกินผงชูรส
เฮ้ยไปแย่
คืออร่อย อร่อยนะ นะ อร่อยเนาะ ไหว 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 ไม่เอา ข้าวเหนียวหมูทอด อ่ะครับบอกไม่เอาครับ ข้าวมันไก่มาแล้วจ้า อ่ะครับบอกว่าเอาไหม เอาไหมครับ
กินข้าวเหนียวละ
เขาเอาครับกินข้าวเหนียวได้ด้วยเหรอ
ไม่เคยกินครั้งแรก
โอ้ยน่ากินนะ
ข้าวเหนียวนุ่ม
อืม
เจ็ดเดือนค่ะ
อ่า
ข้าวเหนียวนุ่ม
ก็หน้าตาดูพอใช้ได้อยู่
เป็นไงคะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนุ่ม
วันนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรนะกาแฟเจ๊กเปี๊ยก แก๊งเป็นแก๊งนี่ดาบพิฆาตอสูรด้วยอาโกหิว ไหน เมื่อกี้เจะมีเห็นพี่เขาทับกล้วยยัง ไหน หมูปิ้ง นี่หัวหินหมูปิ้งนะคะ กูบอกอร่อยมากนะเจมี่ชิมหน่อยไหม อ่า สูตรต้นตำรับ โกขึ้นพาน ไรคู่อ๋อไม่มีคู่เหรอเขาเป็นคู่อยู่นี่
ไม่มันจะเป็นตัวยาวๆอ่ะเพิ่งเติมน้ำมันเลยยังไม่ได้ใส่ทอด
อ๋อ
อืม
นี่คือ
อร่อยมาก
มาต่อกันที่ขนมครกหมูปิ้ง อร่อยสุดก็คืออะไร
อร่อยสุดคือหมูปิ้ง ไหนดูที่
<laughs> มันไม่ใช่ของเลย
เออไม่มีเสียงด้วยอ่ะจิมมี่ชอบไหม
นั่นไม่ใช่เจเม่
ครับชอบไหมลูก
ที่จริงมันไม่มีเสียงแต่ว่าจะ
เล่นยังไงอ่ะเจมี่โชว์
มีอัน อันที่มีเสียง
นี่สีอะไรอ่ะ
ดัง
เอาให้เจมมี่เลือกสิครับเอาเอาครับจะเอาของ เอาเจมมี่เลือกเอาสีอะไรเอา
ปลาตะเพียนเนี่ยนะ กลับมาที่โรงแรมกันแล้ว เมื่อกี้เราก็ไปกินอาหารเช้ากันมาเรียบร้อยแล้ว ตกลงได้กินอะไรครับ
แต่ว่าไม่ใช่ข้าวมันไก่
อ่า ส่งกล้องหน่อยเออเพราะว่าข้าวมันไก่ลมหวนเขาต้องห่อกลับบ้านเท่านั้นแล้วเราไม่อยากห่อกลับบ้านเพราะถ้าห่อกลับบ้านมัน มันไม่มีช้อนเนาะเราต้องใช้ช้อนพลาสติกแต่มันไม่สบาย
นี่
ก็มันมีดเกที่ใช้ส้อมกับเออโรงแรมเขามีส้อมกับมีดให้ แต่
ก็ออก
เออเออเออสรุปไม่เอาเอาไปเก็บเลิกเล่นสรุปไม่ได้กินข้าวมันไก่ลมหวนแต่ก็ได้กินข้าวมันไก่ที่อยู่ในร้านอ่าร้านกาแฟเจ๊กเปี๊ยกมันก็โอเคเหมือนกันนะแล้วก็ได้กินขนมอะไร กาแฟกาแฟ เมื่อกี้เราก็ไปกิน ข้าวมันไก่เรากินโจ๊กจริงๆมีไข่ข้าวต้มมีข้าวหมูแดงมีอะไรเยอะแยะเลยแต่
ใช่แต่เจมี่ก็ไม่ค่อยอยาก
<laughs> เพราะเจมี่ไม่ชอบกินข้าวมันไก่
ก็น่าเบื่อมากเลย
ทำไมอ่ะ
เจมี่ไม่อยาก
เจมี่ไม่ชอบกินข้าวมันไก่เพราะสรุปว่าสรุปว่าข้าวมันไก่ไม่ work ไม่ผ่านเพราะ เพราะอะไร
เจมี่ไม่ชอบ
เพราะว่าเจมี่ไม่ชอบหนังแต่ถ้าเป็นข้าวมันไก่เจ้าอื่นก็กินได้อ่ะโอเคอ่ะสรุปว่า
แล้วแล้วกลับมาก็เล่นเกมกับ
แล้ว <laughs> โอเคเอาจะจะจะโอเคอ่ะมางั้นเชิญเชิญไปเชิญไปอ่านหนังสือต่อนะครับเชิญไปเล่นเกมต่ออ่ะงั้นเดี๋ยวเราเจอกัน episode หน้าเราจะไปรีวิวโรงรีวิวโรงแรมถัดไปโอเค bye bye